สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง O Energy วันนี้เราจะมาทำ อี พี ที่สาม ฟรีไฟมุ่งสู่มาสเตอร์ อี พี นี้เราจะเอาแค่ ห้าพันสองร้อย แต้มนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า รอดูกันเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามให้ถึง หนึ่งร้อย คนด้วยนะครับ จะโดดเป็น จะโดดไปดูโอนะครับ กับพี่ของผมที่ อี พี สอง กดเลยนะครับ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เกมนี้ต้องได้ ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า ยืนนิ่งๆก่อนนะ ฝึกก่อน กดไลค์ เอ้ย กดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยคนด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โดดเลย หาที่โดดกัน โดดโพชีนกนะครับ โพชีนก อยู่เอียงๆแบบนี้ไม่น่ามีคน ตอนนั้นมันอยู่ตรงฝั่งนู้น มีคน มีคนเพียบเลยตอนนั้น ที่ไปเล่น แต่ครั้งนี้ไม่มีคนเลยครับ แต่มันอาจจะวิ่งมาครับ อันนี้คือไอวอลใหม่เหรอ ไม่ใช่ไอวอล ล่ม ใช่ไหม มันได้จากไหน เมื่อกี้ลงมาจุกเลยครับ ยงลงมาจากฟ้าเมื่อกี้ จุกเลย ลงมาแรงเกินครับ นี้ได้ พี เก้าสิบ กับ เอ เอ็น แล้วนะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ เจอปืนอาร์คครับ ฟาร์มของก่อนนะ ไม่มีเลย เก็บเห็ดก่อนครับ เห็ดสองร้อย เห็ด เห็ดใหญ่ที่สุด เห็ดดีที่สุด เห็ดเกรด เอ นี่ได้ อีโต้มาครับ ได้อีโต้ หาฟาร์มไปเรื่อยๆ เจอเห็ด เห็ดเกรด เอ อีกแล้วครับ อันนี้บ้านเก่านี่หว่า
ขอของหน่อย
ปรับปุ่ม นิดหน่อยครับ ลูกจะหมวกสองหายแต่มีแล้ว มันฆ่าบอส บอสอยู่ บอสตายยังอ่ะ ไปดู ไม่ดูดีกว่า ของยังไม่พร้อม ดูเจอซองยาวครับ ปืนที่ผมชอบมากที่สุดในปืนชาร์จ ในโหมด โหมด โหมดปืนชาร์จ เวลหนึ่งด้วย เราจะแลกชิปเป็น เวลสองนะครับ ใช้ทั้งเกมครับ ปืนนี้ เอาปืนยิงยาวมาด้วยครับ ทำของครบหรือยังเนี่ย ของอย่างเยอะเลย ฟาร์มยังไงให้ของหมด เจอเห็ดเกรดเออีกแล้วครับ เห็ดของดี แต่เห็ดเต็มอยู่เก็บ เก็บไม่ได้ โอ้ ที่สูตรวิ่งไว ดมแล้ววิ่งไว ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ครับ ส่งไปนัด ทำไมอ่ะเนี่ย ซองควงไม่เอาเหรอ ซองกวง โรงงานจะมีคนหรือเปล่า วิ่งมาเก็บเหรียญก่อนนะ คนเหลือยี่สิบสามแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมผมกับพี่ผมก็เหลือยี่สิบเอ็ดครับ น้อยแล้ว เกมนี้ยังไม่ได้บวกเลย
เยี่ยมเลย
โม่เจอเยอะมาก โม่คู่ <coughs> เหรียญพอชุบได้แล้ว เผื่อมีคนตาย มีคนอยู่ใกล้ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ยิ่งไปเหยียบอันนี้อีกครับ เหรียญ เฮ้ย ขอใช้สัตว์เลี้ยงหาศัตรูก่อน หอนาฬิกา มีหนึ่งคนไปไหม นี่ ไปกัน หอนาฬิกา มีหนึ่งคน มี มีวิชาอยู่ไหม งั้นไป ไปแม่ ขับรถ มีหนึ่งคน น่าจะไหว ช่วยกันรับ
ฉันมีสิ่งนี้
ใช้สัตว์เลี้ยงดูแล้วมีหนึ่งคน ไหนอะ มันอยู่ที่ไหน บนบ้านไหม
มันหนีไปแล้ว
นี่มันอยู่นี่
มันอยู่บ้านนั้นนี่หว่า
แดง แดงแดงเลยครับ สับด้วยอีโต้ โอ้ ได้สกิลโคโน่มาฟรีครับ แล้วก็ได้เกาะสี่ โอ้ สกายเวลสองเอาไหม
มีแล้ว
โอเค อัพเกาะสี่ก่อนครับ แดงแดงแล้วเมื่อกี้ เกือบแปดแล้ว แต่แดงแปดนี่วายวูซินามูอันนั้นอะ ใช้สกาด้วยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ของพร้อมแล้วนะครับ อุ้ย รีเหรียญพันแปด เราแลกสกาเวลสาม แลกสองชิปเลยครับ แลกสโคมสีด้วยครับ แค่นี้พอครับ เก็บเหรียญไว้ชุบ เผื่อมีคนตุย อันนี้ของครบทุกอย่าง ยกเว้นเหลือหมวกสามครับ ตอนนี้ใช้สัตว์เลี้ยงอะไรอยู่อ่ะ ขอดูคนอีกรอบนึง ว่าที่เขตมีคนหรือเปล่า อ๋อ ลืมกด เขตไม่มีตรงตู้ชุบ ตู้สีฟ้า เอ้ย ตู้สีม่วง ไม่มีคน ตอนนี้เลือดสองร้อยห้าห้านะครับ เวลสามหมดแล้ว คนเหลือสิบสามคนแล้วนะครับ ถ้าไม่รวมพวกผมก็เหลือสิบเอ็ดคนครับ ลดเร็วมาก วงยังใหญ่อยู่เลย เหลือน้อยมาก คน วงยังใหญ่เบิ่มๆอยู่เลย
อืม
เจอคนเหรอ อยู่ที่ไหนอะ
เปิดที่อื่นไม่รู้
โอ้ย อยู่บนบ้านแอล
ระวังกับระเบิดอ่ะ
อยู่บนบ้านแอล
คือค่ะ
โดน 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 มันหนีมาฝั่งนี้แล้ว ขึ้นไปเลยไหม
คุณ ดีดหนีไปแล้ว
ดีดหนีไปนั่นไง เหมือนเห็นแล้ว เหมือนเห็นแล้ว โห มันดีดอย่างไว ตรงนั้นหรือเปล่า มีรถอยู่ ตอนนี้เราอยู่ในวง นั่งดูสังเกตการณ์กันนะ ว่านอกหมอกมีคนหรือเปล่า นอกวง วงเดินแล้วนะครับ เดินช้ามาก เหมือนวงมันยังไม่เดินอะ แต่มันเดินโคตรเต่า ยืนนะครับ ยืนแอคนะครับ บะมี บะมี ไม่มี เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ก๊อตจิ ก๊อตจิ ก๊อตจิเจ็บ ก๊อตจิสีส้ม เสือ มันไม่เปิดมาไง อ้าวไปโดนมา ตั้งกับระเบิดก่อน อ้าวไปโดนโอ้ ไปโดนกับระเบิดอีก โดนเองซะด้วย เห็นแล้ว เมื่อกี้มีคนอยู่ใกล้พวกเรา ใช่ใช่
ตั้งแต่ระเบิดแล้ว
เราต้องรีบเข้าวงแล้ว เดี๋ยวมันจะดักวงเราต้องรีบอ้อม เอ้า ว่าแล้วเมื่อกี้อักษรมีคนอยู่ใกล้ สองตัว มันมีเกาะสี่หนึ่งตัว เห็นแค่หนึ่งตัว เอาไอตัวนี้แหละ อุ้ย โอ้โห เกมนี้บวกสิบหกครับ แต้ม ห้าพันหนึ่งร้อยจะไอ้นี่แล้วครับ ตอนนี้แต้มห้าพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดครับ เกมที่สองเราต้อง บวกอีกสามสิบสามครับ ไปกันต่อครับ ที่ดูโอเดี๋ยวเราขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนครับ ปรับอันนี้ เปลี่ยนมาเป็น ตาลาสังหารแล้วกันครับ รับของฟรีกัน มาครับเกมที่สองต้องบวกสามสิบสามเท่านั้นครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ต้องบวก ยี่สิบสามครับ ขอโทษครับ พูดผิด คิดผิดครับ ต้องบวกยี่สิบสาม แล้วตอนนี้เรามี ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดเจ็ดแล้ว พุ่งเข้าสิครับ เราจะโดดหมู่บ้านริมน้ำนะครับ อยู่ทางขวามือ โดดแล้วนะครับ จะถึงหรือเปล่า เมฆหนาอีกแล้วอะ เมฆอย่างเอามีคนโดดสองหนึ่งแล้วเนี่ย อ่า คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะเล่นสองตา ไม่น่ามีคน ไม่มีใครเลยครับ เหยียบเหรียญก่อน เก็บเหรียญ โอ้ เจอ เอส เค เอส โอ้ ผมเจอคนนะ ผมเจอคน ขอกำลังเสริม หนึ่งตัว แต่ยังไม่มีปืนชาร์จ เหมือนมันจะเห็นมันไม่ออกมาจากบ้านเลย มันไม่เห็นครับ ดาว เก็บไปหนึ่งครับ ชุดสวยเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย เกือบล่วงครับ ช่วยด้วย อ้าย อ้าย มันน่าจะอยู่ด้านบนนะ เก็บปืนก่อน โอ้ เอ็ม โฟร์ แต่ไม่ใช้ครับ ใช้ดีกว่า มันยังไม่มาครับ โอ้ เจอฟ้ามาเอาไหม ของดีครับฟาร์มาส โอ้เจอใบซันครับ เก็บมาเลย ทิ้งอูซี่ครับ หาฟาร์มของเหมือนเดิมครับ ฟาร์มของแล้วก็หาศัตรูไปด้วย อยากได้ซองยาว เก็บลูกกระสุน บ้านนี้มีซองยาวไหม ไม่มี ด้านด้านบนนี้มีคนหรือเปล่า คนเหลือสามสองแล้วครับ
ไปตรงนั้น
ถ้าไม่รวมก็ สาม สามเอาเหลือสามเอ็ดแล้วครับ ถ้าไม่รวมก็ยี่สิบเก้า กระเป๋าจะเต็มแล้ว ไปแลกเกาะสามก่อนครับ ไปแลกเกาะสาม
ร้อนดี ใส่ชุดด้วย
แลกเกาะสามแล้วก็เอาของฟรีครับ เกาะสามนี่แพงงั้นเนี่ย ซื้อซองแปดนัดมาด้วยครับ ลูกกระสุน
Need money for items.
อยากได้เงินหนึ่งร้อยเพื่อซื้อกระสุน ไม่มีเหรอ
อืม
ไม่มี มี วันนี้ของครบทุกอย่างครับ พร้อมบวกแล้ว ไปกัน เก็บลูกกระสุน คนนั้นน่าจะไปชุบเพื่อนแล้วแหละ เกมนี้ขอสักสามคิว ก็พอแล้ว ไง มันแคมป์อยู่บนนี้หรือเปล่า กับดักระเบิดหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีคนเลยสักคน ว่างเปล่า บ้านล้าง
ของอยู่นี่
ว้าว ของ ตอนนี้เลือดก็ สองร้อยห้าสิบห้าแล้ว บวกกับโล่อีกก็สองร้อยเท่าไหร่ จะสามเกือบสามร้อย ถ้าบวกกับโล่สีฟ้าบน เอช พี Airdrop ไม่เคยเห็นไปตกตรงนั้นเลย บอสยังไม่ตายหรือว่า ตายแล้วแหละแบบนั้น ยังไม่ตายเหรอ เราจะไปฆ่าดีไหมหรือว่ามันตายแล้วแบบนั้น
มีคนอยู่ตรงบอสอะ
เหรอ เอาเลย มีอีกตัว มันกำลังวิ่งเข้ามา เมื่อกี้ฟาร์มาโดนหัว มีอีกตัวเห็นยัง
อ๋อ โอ้
ใครชนวะ สวย เมื่อกี้ใครชนหรือว่าอะไร
บอสอะ
อ๋อ
บอสอะ มันเข้าปากไปแล้ว
ใช่ยิงเข้าปากจะเป็นหัว อ้าว ตายง่ายตาย ตายง่ายเกินนะ บอสกาก อู้ได้ประตูวับ อู้ได้ชิปอัพ อู้จะซองยาว โคตรดี โคตรดี ของโคตรดี โอ้สกายเวอร์สาม ของดีจัดเลยครับ ของโคตรจะดีเลยครับ ตัวเมื่อกี้ผมยิงฟาร์มาสหัวไป หัวลั่น ลูกกระสุนครบหมดแล้ว เก็บเห็ดก่อน มีประตูวับไหม ให้ประตูวับ
นะเอาปืนม่วงดีกว่า
เราไม่ค่อยชอบใช้อ่ะ ไม่เอา
อืม ใช้ปืนม่วงดีกว่า
ตอนนี้เลือดสองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
ไปตรงนั้น
หาคนนะครับ ตอนนี้ไม่ฟาร์มนะครับ เพื่อฟาร์มก็ ของดีหมดแล้วครับ ตอนนี้หาคนครับ คนอยู่ในโดนนะครับ เมื่อกี้มันตีกันอยู่ นั่นไงเห็นแล้ว ยิงได้ไหม เห็นแล้วนะครับ สวยทำได้ สวย มีอีกไหม
อืม
อุ้ยรถกระบะกระบะ อาจจะไอหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรไม่รู้ อาจจะไม่สบาย รถมันอาจจะขับมาชนเราได้นะแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว หลุดแมปครับ ยังยิงมันมันอยู่เลยหลุดแมป คนละสองคิวแล้วใช่ไหม
อืม
ตอนนี้สังหารไป สองตีแล้วนะครับ ถือว่าเยอะ
ขับรถหนีว่ะ
ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เราใช้ประตูวาร์ปวาร์ปขึ้นไปตรงไหนดีไหม
อืม
คนเหลือสิบเอ็ดคนแล้วครับ ถ้าไม่รวมพวกผมก็เหลือเก้าครับ คนมันขึ้นไปบ้านสามชั้นนะหมูสามชั้น หรือว่ามันไปเก็บอะไรหรอไม่น่าใช่ อืม เหลือสิบคนแล้วครับ แต่เมื่อกี้ลดไปมาดีก็เหลือเก้า น่าจะขึ้นไปบ้านหมูสามชั้น นั่นไงเห็นแล้ว นี่ตรงหน้าต่างอันนี้ เห็นแล้วนะครับ รอก่อนหน้าต่าง ระเบิดมา ยิงยาครับ support มันปล่อยโดรนมา ระเบิดมา
มันโดดลงมาแล้ว
มาแล้ว ต่อ เยอะจัดเลยครับ ไอตัวนี้เป็น ไอตัวนี้เป็น เจ็บครับ เจ็บครับ
เดี๋ยวเล่นยิงไปเจ็บ
เข้าวงก่อนเร็ว
ค้างก็มี
เก็บไป สามตีแล้วนะครับ ตึงจัดเลยครับ โหดนะโหดนะโหด ขอไป
ตกลงลิง
แลกของก่อนครับ เวลสามทั้งคู่แล้วครับ ฟาร์มัสก็เวลสามซองยาวก็เวลสามโดนกับดักระเบิดครับ เสียงตุย